อีกนานแค่ไหน เส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไร
ไปครับเอเข้าบ้านกัน
นี่กูหมาเห่าเครื่องบินชัดๆมึงแน่ใจนะว่ากูมาได้
มาได้สิครับก็แม่เราอยากให้เอมา
แต่กูมามือเปล่า ไม่มีของขวัญสักชิ้นเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่เอมาก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยว นั่นของขวัญให้มึงเหรอให้แม่มึง
แม่สิครับ ก็แม่อยากให้เอมาถ้าเอมาแม่ก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา คือ เราเองแหละครับที่อยาก ให้เอมา
มึงนี่ทำตัวน่ารักตลอดเวลาเลยนะไอ้คุณชาย
ครับ อย่างเราใช้คำว่าน่ารักไม่ได้หรอกครับกับผู้ชายส่วนสูงเท่าเรา
งั้นคงใช้กับกูได้สิ
เราไม่ได้เรียกเอว่าน่ารักหน่อย แต่ เราเรียกเอว่าเท่ต่างหาก
มึงว่าอะไรนะ
เราเรียกเอว่า เท่ต่างหากครับ
ถ้าไอ้เตี้ยงกูเท่ได้ ไอ้สูงอย่างมึงอะ ก็น่ารักสำหรับกูได้ว่ะ
ถ้าเรายอมน่ารักในสายตาของเอ เอจะยอมเท่แค่ในสายตาของเราใช่ไหมครับ
เข้าบ้านเถอะไอ้คุณชาย
ครับ
ก่อนที่กูจะอดใจไม่ไหวฟัดมึงตรงเนี้ย
ครับ เอว่า ดอกไหนสวยอะครับ
อยู่บนต้นก็ดีอยู่แล้วนี่ มึงจะตัดออกมาทำไมวะ
เราเอาดอกกุหลาบใส่แจกันให้แม่ในวันเกิดทุกปีอะครับ
แล้วทำไมต้องเป็นดอกกุหลาบวะ
สมัยเด็กๆอะครับ มีดอกกุหลาบช่อโตส่งมาให้ในวันเกิดของแม่ทุกปีเลย เราก็ถามแม่ว่า ใครเป็นคนส่งมาให้ แม่บอกว่าพ่อส่งมาให้ ตอนนั้นนี่เราคิดว่า พ่อรักแม่มาก แต่เราก็สงสัยว่า ทำไมพ่อไม่ส่งมาให้ด้วยตัวเอง จนกระทั่งเรารู้ว่า คนที่ส่งให้คือเลขาของพ่อ
ดอกอะไรครับ สวยจัง
ดอกกุหลาบครับ คุณพ่อเขาส่งให้แม่ ชอบไหม
ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ ที่ในปัจจุบันเนี้ยเลขาคนนั้น คือภรรยาใหม่ของพ่อ เขาไม่เคยจำได้เลยเอ ไม่เคยจำวันเกิดของแม่เราได้เลย พอพ่อกับแม่หย่ากัน ก็ไม่มีดอกกุหลาบส่งมาอีกเลย เราก็เลย ไปเด็ดดอกกุหลาบให้แม่ ตอนนั้นเนี่ย มือเรามีแผลเต็มไปหมดเลย ดอกกุหลาบก็ดูได้บ้างดูไม่ได้บ้าง แล้วเราก็บอกกับแม่ว่า
ต่อไปนี้ผมจะเป็นคนเอากุหลาบให้แม่ทุกปี
ขอบคุณครับ อุ้ย เจ็บไหมลูก โอ้ย ขอบคุณนะครับ
ถ้ามึงทำให้แม่มีความสุข งั้นกูทำให้มึงมีความสุขเองก็ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะเอ้ป้าขอโทษนะพอดี ป้ามีงานด่วนเข้ามาเลยไม่ได้อยู่ต้อนรับเอ้เลยอ่ะเป็นคนชวนแท้ๆเลย แล้วพีทนะจ๊ะ กุหลาบใช่ไหม
ไอพีททำแบบนี้ทุกปีเลยอะครับ
ปีแรกที่ป้าเห็นนะ หัวใจจะวายอ่ะ มือนี่เต็มไปด้วยเลือดเป็นแผลไปหมดเลยอ่ะหน้าตีให้ก้นลายมากเลย
ไอพีทมีความสุขที่ทำเพื่อป้าจริงๆนะครับ
จ้ะ ป้ารู้ว่า พีทอยากทำให้ป้ามีความสุข มันก็ไม่ผิดใช่ไหมที่ป้าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อความสุขของพีท
ป้ารู้
ใครมา ใครมาจ๊ะ
คุณพัดคะ คุณแดหลีมาค่ะ
อืม
สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณป้า
โอ้ ป้าบอกกี่ครั้งแล้วว่าของขวัญนะไม่ต้องหรอกลูกแค่น้ำใจก็พอ
ไม่ได้หรอกค่ะปีที่แล้วเดลี่ก็ไม่ได้มายังไงปีนี้ก็ต้องมาให้กับมือให้ได้ อ๋อแล้วก็คุณแม่ฝากมาทักทายคุณป้าด้วยค่ะพอดีว่าวันนี้ท่านติดธุระก็เลยไม่ได้มาด้วยตัวเอง
ถ้างั้น ป้าฝากไปขอบคุณแม่ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วนี่รู้จักกันหรือยัง นี่เอจ้ะเขาเป็นเพื่อนของพีทที่มหาลัยอะลูก
อ๋อสวัสดีค่ะ
เอ้ครับเดลีเป็นเพื่อนเราตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
สวัสดีครับ
งั้น เด็กๆคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยว ป้าขอตัวก่อน
ได้ค่ะ
ครับแม่
ดีจังเลยอ่ะได้อยู่มหาลัยเดียวกับพีทด้วยจริงๆเราก็อยากเรียนนะแต่ว่าคุณพ่อไม่ยอมอ่ะบอกว่ายังไงก็ต้องเรียนที่เดียวกับที่ท่านเคยเรียน น่าเสียดายเนาะพีท พีท
อ๋อเออน่าเสียดายเนาะเราเลยไม่ค่อยได้เจอกันเลยอ่ะ
จริง งั้นเรามาเจอกันบ่อยๆไหม
มัน